มันไปมันมันหนีแล้วคันนี้ เอาแล้วมันหนีแล้วคันนี้
พ่อจะขายรถนะฟังคำพูด
สวัสดีค่ะ ข่าวสดจุดเกิดเหตุ special จะพาไปติดตามเรื่องราวที่บางพลีสมุทรปราการ เมื่อลูกชายเสพยาไอซ์แต่เช้าจะไปส่งพ่อแต่พ่อไม่ยอมไปทำยังไงพ่อก็ไม่ยอมขึ้นรถ ด้วยความโมโห เลยขับรถ Isuzu Mu X ออกจากบ้านด้วยความเร็ว ไปเฉี่ยวชนกับรถชาวบ้านหลายคัน ตำรวจสภ.บางพลีต้องระงับเหตุ ยิงยางรถกันระเบิดเถิดเทิงเลยค่ะ
คืออยู่หน้ารถกูเนาะ
โอ้โหอย่ามางี้เลย จอดรถเลยคันนี้ ไม่มันจะไปไหนได้อะ จะยิงอะดิ เสียงดังนี่ตำรวจเสียงดังนี่ <laughs> ตำรวจก็ล้อมอยู่เลยอ่ะไปไหนเปิดเลยไปแล้ว มันไปมันมันหนีแล้วคันนี้ เอาแล้วมันหนีแล้วคันนี้ ยิงเลย ยิงยางเลยไปแล้วคันนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยสบายไปแล้ว
อะไรวะ
โอ้ยโง่ยิบ
ณรงค์พลถูกจับมาที่โรงพัก ไม่นานนักพ่อแม่ก็ตามมา นาทีต่อไปนี้เป็นการโต้เถียงระหว่างพ่อกับลูกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบางพลีเลยค่ะ
เสพยาหรือเปล่า
ผมเสพมาครับแต่ว่าตอน
อ่า ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตำรวจเนี่ยต้องพาไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลนะ
ครับครับ
โอเคนะต้องทำตามตามวิธีนะครับ
ครับผม
โอเค ถ้าอย่างนั้น คือสรุปจับแล้วเนี่ยมีใครทำร้ายอะไรเราไหมเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีนะ
มีแค่ตอนลงรถอย่างเดียวครับ
มีแค่ตอนลงรถก็ตามตามวิธีเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
ครับผม
เราขับหนีประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ยมีปืนมีระเบิดอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ กี่กิโลเนี่ยรู้ไหม
ประมาณเกือบสามสิบโล
สามสิบอะไรแล้วห้าสิบอ่ะครึ่งชั่วโมงเกือบได้นะ เนี่ยพี่ๆนักข่าวรู้กันทั่วเมืองหมดเลย
ถึงที่สุด
แม่เชิญ
คุณแม่เชิญครับ
แม่เชิญครับ
สอนมีแต่สอนอยากให้ดี ไม่มีสอนให้ชั่ว จำได้ไหม
ครับ แต่
ต้องเอา
แต่แต่ช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะต่างคนต่างอยู่
ไม่ไม่ต้องพูดขออะไรให้ทุกอย่าง
อืม ครับครับ
เองไม่ต้องพูด
ก็เรียก
พ่อเดี๋ยวกด
ครับ
เองมากอดพ่ออะไรไงพ่อเป็นพ่อไหมแม่ให้ทุกอย่างพ่อจะขายรถนะฟังคำพูด
ไม่แล้วแล้วทีเนี้ยเวลาคุยกันอ่ะถึงพ่อ
ไม่ต้อง
ถึงพ่อ
นี่แหละ
พ่อไม่เคย
เองเป็นคน
ฟังพ่อก่อน
พ่อกับแม่
อย่างนี้
อ่าฟังพ่อก่อนอ่าฟังพ่อก่อนไม่เป็นไร
ไม่เคยบังคับลูกไม่เคย
ไม่บังคับ
ไม่เคยบังคับลูก
บางเรื่องอ่ะก็น่าจะถามโมดบ้างว่าโมดอยากทำงานหรือเปล่าอยากทำงานอะไรบ้าง ไม่ใช่แบบจะบังคับให้ไปนู่นไปนี่
ไม่ได้บังคับโมด
งานเนี่ยไม่อด
ถ้าพ่อกับแม่
แต่ว่าเองเนี่ยเสียยาที่ไหนเขาไม่รับเข้าใจไหม อย่าปัญญาอ่อน
เล่นยาเล่นจนหัวสมองไม่
เดี๋ยว
ไม่ไม่ครับผมผมก็ไม่ได้เล่นทุกวันอย่างนี้
อันนี้ เดี๋ยว พูดไม่เป็นไรฟังพ่อกับแม่ก่อนไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูก
ฟังพ่อกับแม่พูด
แม่จะบอกไว้ก่อน
ครับครับ
ไม่แล้วปัญหาคือโมดก็ไม่ได้เล่น
กรรมใดที่ลูกทำนะ
ทุกทุกวันไง
มันบ่อยครั้งมาก
เออแต่ถ้าโมดเล่นทุกวันโมดขอตังค์แม่วันละพันอย่างเงี้ย
นั่นละ
ก็
วันละ
วันละพัน
ว่าหน่อย
พันไหม
เลย
ไม่
เดือนนี้หมดสามแสนกว่าแล้วเฉพาะเองคนเดียว
หลังๆมาโมดก็ขอน้อยลงวันละสองร้อยวันละสองร้อย
สองร้อยอะไรหมดวันละพันกว่าพันกว่า
ไม่ได้เองก็บังคับเนี่ย
เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเนี่ยสาเหตุ
เออไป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 ที่
สาเหตุที่เราทะเลาะกันคือแม่พูดเกินเกินความเป็นจริงไง
เออนั่นแหละวันละพันกว่าดูดู
ดูได้ดูได้เพราะว่าโมดขอตังค์แม่ซื้อบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ขอตังค์ทำธุระเรื่องเสื้อผ้าประมาณเดือนสองเดือนแล้ว
เลขบัญชีไหม อเมริกา
กว่าเองคิดไหม เองอย่าพูดอย่างนี้มันเดียวอดพ่อแล้ว
โมดคิด โมดคิดเพราะว่าวันนี้โมดกะว่าจะคุยกับพ่อดีๆไง
คิดทำไมถึงทำ คิดทำไมถึงทำ
อ้าววันนี้โมดกะว่าโมดจะไปส่งพ่อใช่ไหม
ไม่ต้องเลย
โมดกะว่าโมดจะไปส่งพ่อแล้วโมดกะว่าโมดจะคุยกับพ่อดีๆแล้วปัญหาก็คือพ่อมาแสดง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไปไปตามเวรตามกรรมที่พ่อบอกว่าเดี๋ยวนรก
อาการแบบ แล้ว แล้วปัญหาคือพ่อไม่ค่อยฟังโมดแล้วก็พ่อก็พูดเกินเลยอย่างนี้ไง
ฟัง ฟัง ฟังพูด นรกมีจริงไม่มีแล้ว
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท ต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงาน และเสพยาเสพติด ก่อนคุมตัวดำเนินคดีต่อไปค่ะ